สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับ วันนี้จะมารีวิวการ เรียงแหวนลูกสูบสี่จังหวะที่ถูกต้องครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ รับชมเลยครับผม ไอ ดี ครับ ไอ ดี อยู่ข้างบนไอเสียตัวเล็กอยู่ข้างล่างครับ อันนี้เป็นของสกูปปี้ครับ คลิปนี้ก็เคยแบบนี้ก็เคยลงมาแล้วครับ แต่ว่ามันนานแล้วครับ ก็เลยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งครับ ปากแหวนตัวแรกก็ให้อยู่ประมาณ ตรงกลางของไอเสียครับผมตัว ไอ ดี ครับนี่ ไอ ดี ตรงกลางของ ไอ ดี ครับ ตัวที่สองครับ ตัวบางครับ ให้ใส่ตรงที่ เยื้องๆรูสลักลูกสูบลงมาข้างล่างครับ ลงมาข้างล่างนิดนึงครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ครับ การเรียงแหวนที่ถูกมันก็จะทำให้ รถใช้งานได้นานครับ ไม่หลวมง่ายครับ ไม่ควันง่ายครับ ไม่ควันง่าย ไม่หลวมง่ายครับ นี่ครับ อันนี้คือไอไอเสียครับ นี่ครับ อยู่ใส่บ้านนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตัวเล็กครับ เยื้องลงมาข้างล่างนิดนึงครับ เยื้องลงมาข้างล่างของไอ รูสลัก สลักลูกสูบนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ใส่เป็นแหวนกำลังอัดครับ จะมีสองตัวครับ ตัวหนึ่งเป็น สีดำครับ ตัวหนึ่งเป็นแหวนสีขาวครับ สแตนเลสครับ เวลาใส่ก็ให้หันตัวฝั่งที่มีด้านตัวเลขขึ้นครับ นี่ครับ ตัวเลขขึ้นครับ ใส่เยื้องขึ้นมาเหมือนกันครับ เยื้องรูสลักลูกสูบขึ้นมา ข้างบนครับ ข้างบนคือ ไอ ดี ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวสุดท้ายครับ ข้างบนครับ หันสลักโอ้หันหมายเลขขึ้นเหมือนเดิมครับ ขึ้นข้างบนเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นี่คือการ เรียงแหวนลูกสูบ อ่า สี่จังหวะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงได้รับความ อ่า สนใจหรือว่า มีความรู้กับให้กับ ทุกคนที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยครับผม หากใครที่รับชมแล้วถูกใจก็ขอกำลังใจแล้วกัน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอร้องก็คือเวลาดูช่อง YouTube ของใครก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนครับ ก็พยายามอย่า ขอความกรุณาอย่ากดข้ามโฆษณาครับ เพราะว่าเจ้าของช่องจะไม่มีรายได้จาก โฆษณาหรือว่าจาก YouTube เลยครับ ในช่องในการดูนั้นๆครับผม ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าครับผมที่ไม่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมครับผม